สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับมาลุยกันต่อเลย กับเจ้า Cat สามศูนย์ห้า ซี อาร์ ครับ อันนี้งบประมาณหลายป่ะ
ประมาณ เกือบสี่แสนหลัง
สี่แสน ไอ้รูปเมื่อกี้บอกที่ดูบอกในขอเบิ้งอีกทีนึง เดี๋ยวรูปทรงนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงเพราะบ้านหลังนี้มันจะเป็นเขาเรียกบ้านอะไรนะ เนาะ
โมเดิร์น
เอาโมเดิร์น
โมเดิร์นมีระเบียงหน้าบ้าน
สไตล์โมเดิร์น ทำได้ทุกอย่างเลยบอก
ครับ
บ้านทรงไทยบ้านอะไรทำหมดเลยบอก
ทรงไทยไม่เคยเห็นนะ
อ๋อโอเคบอกเอาแบบโมเดิร์นแล้วก็บ้านทั่วไป ดูชัดๆเลย อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสี่แสนกว่าบาทบอก
ครับสี่สี่แสน
ช่างบอยนะเดี๋ยวดูดูอันนี้อีกทีหนึ่งกัน นี่ครับ ช่างบอยครับ อ๋อเดี๋ยวเบอร์โทร โทรมาได้ครับ อ่ะขยายเต็มจอหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เต้ยเต้ย
อ่ะ
ไอ้อันนี้มันต้อง
เดี๋ยวเราดู บ้านหลังนี้เขาจะไอ้ไอ้ขุดตรงนี้เขาจะเป็นสไตล์โมเดิร์นไอ้ อ๋อ ขยายเต็มจอให้หน่อยได้ไหม
เกียร์เกียร์ให้หน่อยเด้อ เกียร์มัน
มาแล้ว
ไม่รู้ บอกไป
เออนั่นแหละขยายเต็มจอให้หน่อยมันเป็น
อะไร
นี่บ้านทรงที่ขุดนี่แหละ
ฮะ
สไตล์โมเดิร์น นี่อันนี้ช่างกำลังเอารูปให้ดูกัน อู้ข้างหลัง
โมเดิร์น บ้านเล็กแต่ข้างในข้างในใหญ่ มองไปนี่ข้างนอกนี่เล็กนิดเดียวแต่ข้างในนี่โล่ง
ลูกสาวก็ว่าน้อยวะ
น้อยป่ะกี่ห้องครับทำกี่ห้อง
สองห้องแต่ว่า
อ๋อสองห้อง
แต่กว้างเขาดูอ่ะ
อันเนี้ยพื้นที่เล็กๆขนาดนี้แต่ว่าข้างในอ่ะ
กว้าง
กว้าง
โมเดิร์นนี่
ไหน
ขยายไม่ได้
ขยายไม่ได้โอ้อันนี้ก็โอเคละเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวดูนะ
ข้างนอกก็หลังน้อยโพด
อันนี้ครับอันนี้แหละสไตล์นี่เลย เขาเรียกสไตล์โมเดิร์น โอ้ ไหนวะ
ดีนะมันมาขุดเองข้างในเพราะข้างล่าง
เดี๋ยวดูสไตล์อื่นๆที่เขาทำมาครับเขา อันนี้อุปกรณ์เองเป็นเลยบอกหรือว่าอุปกรณ์
บ่ ของเจ้าของบ้านอันนี้อันนี้สตีหก
ออกคนเจ้าของ อ๋อ
โมเดิร์นเหมือนกันโมเดิร์นปีกนก
โมเดิร์น อ๋อโมเดิร์นปีกนก
ครับ
อ่าอันนี้ราคาเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จแล้วของแรงหกแสน
อืมหกแสน
แล้วประเดี๋ยวถ่ายข้างในมา
อืม อ๋อโอเคครับ ช่างบอย
ช่างบอย
ติดต่อมาได้ครับ
ต่อได้
โทรมาได้ เบอร์นี่แหละ
เออตามเฟซเลยเลยตาม
อ่า มีเฟซไหม มีมีเฟซไหมโชว์เฟซหน่อยสิ
เฟซ
ช่วงนี้ช่วงออกพรรษาแล้วเนาะเขาเริ่มทำบ้านกันแล้ว
ครับ
นี่เลยครับ อ่า ช่างบอย รับเหมาก่อสร้าง อ่า ติดตามเฟซก็ได้นะ ติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อเฮียนนท์ก็ได้
หรือว่าติดต่อเรื่องแสงเคหกิจก็ได้
นี่เราต้องอย่างห้องนอน
อันนี้ อันนี้ห้องนอน
ห้องนอนหนึ่งห้องสองห้องสองห้องตรงนี้
สองห้อง ห้องน้ำต่อออกไปข้างนอกป่ะ
นี่ครับห้อง
อ๋อ ห้องน้ำเออนั่นขุดหลุม
ห้องห้องโถงยาว ยาวหกเมตรกว้างสองเมตร
อ๋อ
ห้องนอนสามคูณสาม
นี่ประมาณสี่แสน สี่แสนนี่รวมทั้งอุปกรณ์แล้วก็ทั้งช่างหมดเลย
ค่าแรง ครับ
อ๋อ หมดเลยครับ
ยังให้หมด
อ๋อ ก็คือช่าง ช่างจะสั่งทั้งหมดบ่
ครับ
แล้วก็ให้เจ้าของไปจ่ายเอง
ให้กระจาย ครับ
และรวมทั้งค่าแรงค่าอะไรเบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่แสนกว่าบาท
ครับ
สี่แสนต้นๆเนาะ
ได้เริ่มขึ้นมาไหนยี่หก
สิบสอง
ยี่สอง
จะรอบมือขยาดพ้นใหม่เนาะ
อันนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่นี่ กี่ตาราง
ตัวบ้านแค่ห้าสิบตารางเมตร
ห้าสิบตารางเมตร
เล็ก
เล็กๆกระทัดรัด
โอ้
ๆเล็กๆจะได้ใจความ
<laughs> ไหนเจอเล็กๆจะได้ใจความ เอาหลุมสุดท้ายบ่ ไม่จบแล้วบ่
ยังยังอีกนิดนึง
อ๋ออีก
นั่นไงลุมนั่น
อ๋อหลุมสุดท้ายนู่นนะ
เกียร์เกียร์เกียร์ให้เลย
อันนี้ต้องมาเกลี่ยอีก นี่ต้องเกลี่ยดินออกก่อนครับ
ผมก็ดูคลิปอยู่ตลอดแล้วของ ป้า
ว่า
ดูดูรถมือแหละก่อนนอน
<laughs> อ๋อเอฟ ซี ครับ <laughs> เอฟ ซี ช่างบอย เอฟ ซี ดำ Green
ไอ้แซมวิ่งลูกป้าบอก
อ๋อ ครับ นี่ เอฟ ซี ครับ รู้จักแซมวิ่งด้วย ลูกชาย แซมวิ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านที่ช่างบอยเขาสร้าง กำลังสร้างจะเสร็จแล้ว เป็นสไตล์โมเดิร์น งบไม่แพงครับ อยู่ที่สี่แสน หรืออาจจะเล็กกว่านี้ก็ถูกกว่านี้ครับ อันนี้หลุมสุดท้ายแล้ว โอ้ใครเอาหินคลุกมาเทวะเนี่ย โอ้ดินแข็งนะนี่
สร้างของเรื่องแสงนำหาลูกค้าให้เรื่องแสง
ว่า สั่งของให้เรื่องแสง แล้วก็หาลูกค้าให้เรื่องแสง
เออสร้าง
โอ้แน่นอน แต่เฮียเขาขายของถูกด้วยเนาะ เรื่องแสง เคหกิจครับ อิฐหินปูนทราย เหล็ก ขายถูก กว่าเจ้าอื่นๆ อุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างครับ อยู่ติดติดกับตลาดนิคม อ่ะแล้วตกแต่งภายในตกว่าได้ตกแต่งบ่
อันนี้ไม่ได้ตกแต่ง
อ๋อเอาเฉพาะตัวบ้าน
ตัวบ้านครับ ในปูกระเบื้องทาสีธรรมดา
ข้าง อ๋อ
ตกแต่งภายในคือพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะ
อ๋อไอ ทั้งปูกระเบื้องอ่าแล้วก็ทำทั้งหมด
งานบิ้ว ไฟ
ไฟ
ปลาเบ็ดเสร็จหมดเลย
อ๋อไฟน้ำประปาบิดเสร็จหมด ปูกระเบื้องปูอะไรจนเสร็จทั้งหมดเนาะตกแต่งภายในคือพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรนี่
ครับ ว่า
อีกต่างหากบ่
งานบิ้วงานอะไรได้หมด
อืม อ่ะเสร็จแล้วครับสุดท้ายแล้ว แหมเกรดพร้อม ให้รถเข้ามาได้ครับ เอ้าโอ้ยมีสปอนเซอร์ครับ จากช่างบอยครับโอ้ยมาได้ของกินเลย ขอบคุณครับ เฮ้เหงื่อไม่ออกกินสปอนเซอร์ อ่าเรียบร้อยครับข้างในสวย เสร็จภารกิจแล้วครับโอ้ ลากเข้าลากออก อ่ะเสร็จภารกิจแล้วครับสำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ